สบายดีตอนบ่ายเนาะ คาบแลงเอ็ด เก็บภาพยามแลงมาฝากอีกเนาะ ภาพบรรยากาศนะ วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ ก่ยวข้าว ถือว่ามื้อนี้นี่มีแต่ผู้เก่งๆ เนาะ มีแต่ผู้ไวๆ เนาะ ผลงานมื้อนี้ถือว่าได้หลายพอสมควรเนาะ คนสี่คน <laughs> คนสี่คนบ่นับถึงเจ้าของเด้อ เพราะว่าเจ้าของนี่ โอ้ย บ่เก่งแหละเรื่องเกี่ยวนี่ เกี่ยวบ่ไหวเนาะ